สบายดี สบายดีท่านผู้ชม สบายดีพ่อย่าแม่ย่า แล้วก็สบายดีป้าลุงหมดสุขุสุคนเด้อ ผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกล สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนพี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนที่กำลังเข้ามาຮັບຊົມຊ່ອງสาวลาวสาวสะคึนใต้ในมื้อนี้พี่น้อง ພົບກັບสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ช่องสาวลาวสาวสะคึนใต้พี่น้อง มื้อนี้สาวลาวก็อยู่ທົ່ງໄຮ່ທົ່งนาพี่น้องเอ้ย สาวลาวออกมาຫຼົກກ້າ. มื้อนี้สาวลาวออกมาຫຼົກກ້າ เริ่มต้นสิดำนาพี่น้อง ມື້ຫຼົກກ້າມື້ທຳອິດພີ່ນ້ອງเอ้ย มื้อนี้ก็ดี ตอนนี้สาวลาวก็อยู่ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາພີ້แหละพี่น้อง แคมหนองสะคึนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ. ບັນຍາກາດທົ່ງນາທົ່ງໄຮ່ມື້ນີ້ກໍແດດແຮງສົມຄວນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກ້າສາວລາວກໍຂຽວງາມອຸ້ມທຸ່ມຢູ່ພີ່ນ້ອງเอ้ย. ມື້ນີ້สาวลาวก็เริ่มลงมือຫຼົກກ້າ สาวลาวสิลงไปดำนาสามพี่น้อง สามนาข้าวหว่านของสาวลาวหั้นแหละ เพราะว่ามันບ່ອນເປັນໜອງแล้วเพิ่นบ่ออกหั้นนะ สาวลาวก็ตกก้าหว่านก้าไว้ แล้วก็ກຽມຊິຫຼົກລົງໄປສາມพี่น้อง ແຕ່ວ່າໄຮ່ນາທີ່สาวลาวກຽມຊິດຳອີ່ຫຼີຫັ້ນ ບໍ່ມີນ້ຳພີ່ນ້ອງเอ้ย ແຫ້ງເກິ່ງໆຢູ່ ຂີ້ໄຖຂາວມັນລານຢູ່ພີ່น้องเอ้ย. ໄປໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນพี่น้อง ບັນຍາກາດການຫຼົກກ້າມື້ນີ້พี่น้องเอ้ย สาวลาวก็ຫຼົກຜູ້ດຽວຄືເກົ່າ. ໄປໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍເນາະ. ບັນຍາກາດທົ່ງນາທົ່ງໄຮ່ຂອງสาวลาวพี่น้อง ໃນຕອນເຊົ້າຂອງມື້ນີ້ເດີ້ ຕອນເຊົ້າຕອນສວຍຫັ້ນແຫຼະ. ເຂົ້າກະຂຽວງາມອຸ້ມທຸ່ມอยู่พี่น้อง ພຸ້ນแหละ สาวลาวสิเอาไปสามหม่องเป็นหว่างหั้นแหละ ข้าวนาหว่านของสาวลาวพี่น้อง โอ้ ບ່ອນເປັນຫວ່າງໆค่ะ เพิ่นเป็นหนอง เพิ่นบ่ออก บัดนี้สาวลาวก็สิถอนกล้า ຫຼົກກ້າລົงไปดำไปสามเอาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ ທົ່ງນາທົ່ງໄຮ່ก็เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่พี่น้อง นี่แหละ อันนี้ก็เป็นตะกร้าของสาวลาวที่สาวลาวสิຫຼົກหั้นแหละเด้นี่ เริ่มลงมือຫຼົກมื้อนี้แหละพี่น้อง. อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้ามะลิเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเจ้างันเด้ สาวลาวก็สิเริ่มลงมือຫຼົກ และเขียวงามอุ้มทุ่มอยู่ มื้อนี้ก็แดดแฮงพอสมควรเด้อพี่น้องเด้อ. ทางด้านนี้ก็ตะกร้าคือกันพี่น้อง กล้าสาวลาวเกียมหว่านไว้สิไว้ดำนาแหละ ฝนก็บ่ตกลงมาใส่จักเทื่อนี่ จักเขียวงามจักหยังอยู่เด้ สาวลาวก็สูบน้ำใส่มื้อ มื้อนี้แหละ ในมื้อเช้านี่แหละนี่ ในตอนเช้าของมื้อนี้แหละ สาวลาวก็สูบน้ำใส่ แล้วก็ใส่ตาที่สาวลาวຫຼົກນຳพี่น้องเอ้ย นี่เด้ อันนี้ก็แม่นข้าว อันนี้หั้นข้าวดอพี่น้อง ข้าวแดง เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่ แต่ทางนี้ค่ะ ขี้ไถขาวมันลานอยู่พี่น้อง ฝนบ่ตกมาหำจักเทื่อ. นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวหอมมะลิของสาวลาว นี่ เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่พี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมบรรยากาศการຫຼົກກ້ານຳກັນເລີยเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายยายห่าง.
ປີນີ້ຊິໄດ້ກິນເຂົ້າເຈົ້າແລ້ວ ດຳເຂົ້າເຈົ້ານຳ. ປີນີ້ຢາກກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ມີເຂົ້າເຈົ້າຈັກເມັດ. ຫຼົກນຳຂາດນຳ.
กะงามงาม ฝนผ่าก็บ่ตก ลงดำนาสับนาน้องเลย ข้าวเจ้าหอมมะลิพี่น้อง ใส่หอมมะลิน้ำปีนี้พอได้กิน หอมมะลิ แล้วก็ลงมือลกพี่น้อง ตอนแรกสิลงไปดำ มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็แคมน้องสะคึนพี่แหละ
ตอนนี้สาวลาวก็ลกกาได้สี่สิบมัดเลยพี่น้องนี่ ได้สี่สิบมัดแล้วเกียมจะเอาลงไปสามเลยพี่น้อง นี่ ก็ลกได้สี่สิบมัดเลยแหละ นี่เด้ ลกแหว่งไปหลายเติบพี่น้องเอ้ย สำหรับการลกก้ามื้อนี้ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวนี่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี